นี่ ประมาณสามร้อยลูก มาเฉลยตอนเที่ยงคืนกว่า ตอนเนื่องจนถึงตีสอง
อุดมสุข
อุดมสุขไม่ลงเพราะ ผู้รับเหมา ลอกท่อ
อ่า
เอากระสอบทรายลงไปอุดท่อเอาไว้เพื่อจะลอกท่อ ทุกวันจะต้องเอาออกตอนเสร็จงาน เมื่อวานไม่เอาออก
อืม เอา
แล้วกลายเป็นว่าไปอุดตันท่อ
อ๋อตายห่า
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่ไปประมาณเที่ยงคืนเมื่อวานนี้
อืม
ตั้งข้อสงสัยว่าปากซอยอุดมสุขฝั่งสุขุมวิท
อืม
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้
เนี่ยมายังไงเนี่ย โอ้โหกระสอบนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย ระวังนะเว้ยอย่าให้เฮ้ยมึงคอยดูไม่ใช่มันหล่นหายไปทั้งตัวนะเว้ย ดีๆนะ อันนี้อยู่บริษัทรับเหมาหรืออยู่ สำนักอะไรน้ำ อยู่รับเหมาเออ โดนค่าปรับแล้วยังต้องมา ดำน้ำด้วย
อันนี้คือผู้รับเหมา
เนี่ยพอบอกเขาที่บล็อกออก
พอเอากระสอบออก เป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้โหเหี้ยยังกับกดชักโครกเลย
โอ้โหสะใจว่ะ
สรุปแล้วมันเป็นกระสอบทรายที่เขาเอาไว้บล็อกน้ำเวลาเขาล้างท่อ เสร็จแล้วพอบล็อกเสร็จเขาก็เอาออก แต่คราวนี้แม่งลืมพอเอากระสอบออกเหมือนกับกดชักโครกเลยครับที่อุดมสุข แสดงว่าพวกผู้รับเหมาต่างๆ อาจจะทำอย่างนี้หลายจุดหลายที่ตอนที่มีการก่อสร้างกัน พอจะจำได้ไหมครับ ตอนช่วงที่เขาสร้าง ถนนสร้างสะพานทั่วประเทศพร้อมกันในทีเดียว ไม่รู้ว่ารัฐบาลไหนเนี่ยชอบทำถนนเยอะๆแล้วก็มาประกาศเป็นผลงาน เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยครับ ว่ารัฐบาลไหน คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า